วันนี้เราจะมาแจกข้าวกล่องกัน วันนี้ผมกับสมาชิก YP นะฮะหรือว่าเย็ดเป็ดเนี่ยก็จะไปแจกข้าวกล่องกันนะฮะประมาณ100กว่ากล่องนี่ อยู่นี่เลย มีกะเพราหมูกับกะเพราไก่นะคุณผู้ชม เนี่ยแล้วกูก็บันทึกวิดีโออยู่เนี่ยมือก็มาเปิด TikTok อยู่ข้างๆ เอ้ยมีคนมาแล้วครับ กี่กล่องครับพี่
สี่ค่ะ คนแก่
4 กล่อง ได้ครับได้
คนแก่สาม
หมูหรือไก่ดีครับ
ครับได้แล้วครับ
จ้า ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราเดินทางโดย Forza 300 นะฮะ วันนี้มั่นใจได้นะฮะ ต่อให้ฝนตกถนนลื่นแค่ไหนเราก็ไม่กลัวนะฮะ เพราะเราใส่ Pirelli Angel Scooter นะฮะ นี่โฆษณานิดนึง นะฮะ ก็สปอนเซอร์เข้าได้เรื่อยๆนะครับผม <laughs> อาป้าเดี๋ยวเรา ไปแจกข้าวกัน ตอนนี้เราออกมาแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปแจก พอดีงบมัน เหลือ งบมันเหลือ ก็เลย นี่แหละฮะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่มข้าวมันไก่ ฝั่งโน้นด้วยนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราซื้อไปแจกเพิ่ม ก็คือใช้ เงินลงขันที่ได้มาจากสมาชิกกลุ่มให้หมดนะฮะ
ใช้เงินเป็นใช้เงินเป็น
ใช้เงินเป็น
อันแล้วเนี่ยโอ้โห
น็อตลงกันมาน็อต
ลงดูก่อนเดี๋ยว
แล้วถ่ายอย่างเละ ไปได้นะ โอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เฮ้ยลงเฮ้ยมึงวิ่งไปให้นะ
ลุงครับลุง
ลง
ลุงครับ ลุง แจกข้าวครับแจกข้าว
เอาไหม แจกฟรีแจกข้าวเอาไหม
มีข้าวกับก๋วยเตี๋ยวครับลุง
เอาไหมแจกฟรีแจกฟรีอ่ะ มา ก๋วยเตี๋ยวครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับผมครับ
ครับ
เอาไป แจกข้าวครับแจกข้าว แจกข้าวฟรีครับอ้าวแจกข้าวฟรีแจกข้าวฟรี เฮ้ยเอาดิ
ขายรวยๆค่ะ
ไอ้น็อตเอาก๋วยเตี๋ยวไปด้วย โอเค
เอามาที่ลูก
อันนี้
ใจจะลูก
สองกล่องนะ เอาก๋วยเตี๋ยวไปด้วยว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจริญ
โอเค เอาข้าวมาแจกฟรีครับ
แจกนะคะ
แจกจ้าแจก โอ้โห ขอส่งห่างๆนะครับมีลูกมีหลานอะไรไหมเนี่ย
หลานวิ่งไหนนี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ผลวิ่งไหน
อ๋อ พี่แจกเอาเปล่า แจกฟรีเอาเปล่า พี่เอาไปทั้งถุงได้ไหม
ได้ครับ
จ้าพี่ ครับผม สุดยอด พวกผมเอาข้าวมาแจกว่า เอาไหมมีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวแจกฟรีจ้ะ โอเคครับจ้า ครับ
ขอบคุณมาก
ครับยาย ลุยฝนนิดนึงครับป้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อัน ก๋วยเตี๋ยว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับเสร็จสิ้นภารกิจครับวันนี้แจกข้าว100 กว่ากล่องแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะฮะแล้วก็ข้าวมันไก่ด้วย ขอบคุณสมาชิก YP นะฮะหรือว่าเย็ดเป็ดนะครับที่ ร่วมกันลงขันในครั้งนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ก็เรากำหนดการไว้ว่าประมาณ15 นาที แจกอยู่หน้าบ้านนะฮะ ครับผมรับข้าวรับข้าวเอามาเรื่อยๆเอากี่กล่องดีครับ
สองกล่องแล้วเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม มารับกันเรื่อยๆนะฮะตั้งแต่เอามาวางตรงนี้กี่โมงละ
ตอนนี้ 7:05 น.
7:05 นแล้วเดี๋ยวเราก็จะมูฟไปแจกชุมชนทางรถไฟนะฮะตอนนี้ก็แจกไปประมาณกี่กล่องแล้ววะ10 กว่ากล่องได้ไหม
20
20ป่ะ <laughs> เยอะแค่แป๊บๆนะฮะตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนมาเอาหน้าบ้านนะฮะ ก็มีมาเรื่อยๆตอนนี้ <laughs> หลบฝนในบ้านก็ยังมีคนมาเอาเรื่อยๆนะฮะ ก็เรื่อยๆนะครับเขาน่าจะบอกต่อกัน โอเคครับครับขอบคุณครับจ้า ครับผมยังมีคนแวะมาเอาตอนฝนตกอยู่เอาพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
อ่ะ
ครับ
ของกล่อง มาเรื่อยๆนะฮะ พี่พอดีฝนตกเลยย้ายนิดหนึ่งครับครับขอบคุณครับพี่ครับ ฝนก็ปล่อยๆประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราลุยเลยเปลี่ยนรองเท้าแล้ว
อืม ครับ
พร้อมลุยฮะ เดี๋ยวเราใส่แมสก่อนนะครับเพื่อป้องกันเขาติดเรา <laughs> เฮ้ยมีแมสยัง
ครบทุกคน
ไปเดี๋ยวเราลุยนะครับก็มีรถมอเตอร์ไซค์2คันไป
Let's go
อันนี้เป็นรถ Forza 300นะฮะใส่ยาง Pirelli นะฮะนี่โฆษณานิดนึง คิดยังไงขี่ Versys พันมา มันก็จะลำบากลำบากหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวให้น้องไซส์ผอมๆ2คนเนี่ยขี่ Forza ผมไปแทน นะครับ เอาพี่
เอาข้าวไหม
เอามาข้าวมาเอาข้าว
กี่กล่องครับ
สี่กล่องครับ
สี่กล่อง
เอากล่องหนึ่งเอากล่องหนึ่ง
สาวเรียกมาขอบคุณมากครับ
ผมมา
ครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดแล้วหมดแล้ว โอ้นี่เหรอ อัดแล้วนี่โอ้โห
น็อตลงก่อนน็อตน็อต
ลงดีกว่าเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
มึงลงก่อนน็อต
ให้เขาไปก่อน เดี๋ยว
ด่ากูแน่เลย
มาแจกข้าวมาดูมาแจกข้าวโอ้โห แล้วดูกูเดิน ทางดีๆมีไม่วิ่งนะฮะ โอ้โห
เดินแย่เลยนะมึง
อุ้ย ไอ้เหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้กลับไปเอาโฟวิวมาไป
แป๊บนึงนะกูเช็ดแว่นจนกูมองไม่เห็น
แล้วก็ขอเดินนำไปดูก่อน
เดินไปก่อนเดินไปก่อน
โอ้ย โอ้ ไปไงวะเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห มาไม่ขนาดนี้
ทางดีมีเซเว่น
ทางดีมีเซเว่น
ปากซอยมีเซเว่น ไปกูก่อนก็ได้ Let's go โอ้ยแค่ แม่ไอ้น็อตมันน็อตไม่ต้องมา น็อตเดินขึ้นนู่นเลย ไปก่อนเลย Pirelli ลุยได้ Pirelli ลุยได้ไปเลย รอไป เอา
<laughs>